คือสุธิดาเองค่ะัวแทนความสดใสของพวกเรานะคะมาในชุดที่8แล้วของเรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวชุดที่8ก็คือการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะมาเฉลยแบบทดสอบหลังเรียนอย่างละเอียดกันเลยข้อแรกข้อ1 2สองเท่าของจํานวนจํานวน1บวกกับ3าม ได้15ข้อใดเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ถูกต้อง own n o oh, no เราอย่าลืมนะหลักการพยะโออย่าลืมทวนลืมทวนหลักการพยะมีอยู่กี่ขั้นตอนนะ4ขั้นตอน1ก็คือทำความเข้าใจปัญหา2คือการวางแผนแก้ปัญหาแล้วออกมาเป็นสม,มการ3คือขั้นการดำเนินการตามแผนที่วางไว้ก็คือแก้สมการนั่นเองและสีก็คือขั้นตรวจสอบคำตอบนี่คือ การแก่สรรมการ4ขั้นตอนของพอยาแล้วมาดูกันเลยข้อแรกสองเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งบวกกับ3ได้15เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ถูกต้องข้อใดเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ถูกต้องข้อใดคะเปลความสองเท่าของก็คือคูณ2คูณจำนวนจำนวนหนึ่งไม่ทราบให้เป็นอะไรในนี้คือให้เป็น M อ่า 2m บวกกับสิบห้าก็ตรงตัวบวกสิบห้าบวกสิบห้าสองเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งบวกกับสามโอ้ no อะไรเนี่ยบวกกับสามบวกกับสามได้ได้ก็คืออะไรคะเท่ากับได้เป็นคือเท่ากับคือเครื่องหมายเท่ากับทั้งหมดนะคะ ได้อะไรได้15ก็จะเท่ากับ15นั่นก็คือ2อมบวก3เท่ากับ15ข้อกอไก่นั่นเองเธอเอมาเลยเธอเอมาเลยนะต่อไปอย่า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 ไปข้อ2จํานวนจํานวนหนึ่งมากกว่า42อยู่24จํานวนนั้นมีค่าเท่ากับข้อใดจํานวนนั้นมีค่าเท่ากับข้อใด จำนวนจำนวนหนึ่งมากกว่า42อยู่24อเช็คชอยเลยได้ไหมได้คือเดียวเชียวกอไก่มากกว่า42ไหมแ8่8ขอไข่มากกว่า42ไหม8 8่ขอควาย26มากกว่า42ไหมแตแต่มีข้อเดียว้โถเอ้ยมีข้อเดียวคือข้ององูมันเป็น66มากกว่า42แล้วจริงไหมล่ะเอา42บวกกับ24ได้อะไร ي, ได้66จริงไหมจริงจ้า ถูกต้องนะคะต่อไปข้อ3เมื่อ5ปีที่แล้วกุ้งอายุ19ปีแ้าแม่ิดตามอี e คปีกุ้งข้างหน้ากุ้งจะอายุกี่ปีอืมข้อนี้หลายคนอ่านโจทย์ปุ๊บอง่ายแล้วไปเอา19บวก K คบวครูสิทธิาก็บอกเลยคําว่าพิษ i ิพิษมันพิษ นะคะทำไมล่ะก็เพราะว่าเราจะต้องเอาอายุของกุ้งบวกอีกกี่ปี5ปีกลายเป็นอายุปัจจุบันนะคะ19บวก5ได้อาย,ยุยี่สิบสี่ยี่สินี่จะเป็นอายุปัจจุบันปัจจุบันของไข่ของกุ้งแล้วสมการจะเป็นยังไงเมื่ออีก5ปีข้างหน้าก็ต้องเอาอายุปัจจุบันบวกอะไรคะบวก k อายุปัจจุบันบวก k นั่นก็คือข้อไหน24บวก k ก็คือข้อคอควายนั่นเองอย่าหลงเลยอย่าหลงหลายคนโดนหลอกนะหลายคนโดนหลอกต่อไปข้อ4เมื่อ5ปีที่แล้วเมื่อ5ปีที่แล้วแก้มมีอายุเป็นสองเท่าของก้อยอนาคต3ปีข้างหน้า ก้อยอายุน้อยกว่าแก้ม10ปีถ้าปัจจุบันก้อยอายุ15ปีจงหาอายุปัจจุบันของแก้มเอข้อนี้คิดยังไงนาะเอามาที่ตรงนี้ปัจจุบันก้อยอายุ15ปีย้อนไปที่ข้างหน้าแล้ว5ปีที่แล้วก้อยอายุเท่าไหร่ปัจจุบันก้อยอายุ สิบห้าปีคุณครูสุธิดาถามว่าเมื่อห้าปีที่แล้วก้อยอายุเท่าไร่ก้อยห้าปีห้าปีที่แล้วห้าปีที่แล้วก้อยอายุเท่าไหร่คะสิบห้าลบห้าเหลืออะไรเหลือสิบปีเหลือสิบปีนะคะเมื่อห้าปีที่แล้วก้อยอายุสิบปีถามว่าแก้มมีอายุเป็นสองเท่าของก้อยเมื่อห้าปีที่แล้วแก้ม นะคะแก้มมีอายุอันนี้เมื่อ5ปีที่แล้วนะแก้มมีอายุเท่าไรคะเป็น2เท่าของก้อยก็คือ2องคูณสคูณส0เท่ากับอะไรยีสเมื่อ5ปีที่แล้วก้อยอายุ10แก้มอายุ20ปัจจุบันอ่าปัจจุบันปัจจุบันแก้มอายุเท่าไหร่เมื่อ5ปีที่แล้วแก้มอายุ2ี่สิบ ปัจจุบันแก้มอายุเท่าไหร่คะ20บวกอะไรบวก5นั่นก็คืออะไร25นั่นเองมีคำตอบไหมคะแทะดดมอยู่นี่ไงอายุปัจจุบันของแก้มก็คือ25ปีเด็กๆขาจริงไหมตรวจสอบคำตอบซิเขาบอกว่าอนาคตอีก3ปีข้างหน้าเฮ้ยปัจจุบันก็อยายุเท่าไหร่ก็อ,อายุ15อีก3ปีนะไสีชมพูนี่คืออีก3ปี อีก3ปีก้อยก้อยก็จะเป็น15บวก3ก็จะเป็น18แล้วแก้มละ่ะแก้มก็จะเป็น25บวก3ก็จะเป็น28อีก3ปีข้างหน้าก้อยอายุน้อยกว่าแก้ม10ปีจริงไหมยี่ลบได้10บฮอจริงเมื่อตรวจสอบคำตอบแล้วจริงตรงตามเงื่อนไขทุกประการเพระาะนั้นข้อนี้ตอบก็งอ อูยี่ปีนั่นเองเก่งมากเด็กๆถูกกันไหมเอ่ยคิดอย่างนี้นะคิดอย่างนี้นะต่อไปข้อ5มารดามีอายุเป็นสเท่าของอายุบุตรถ้ามารดามีอายุสามปีบุตรจะมีอายุเท่าไหร่มารดามีอายุเป็นสามเท่า ของบุตรบุตรมีเท่าไรให้บุตรเป็นอะไรดีให้บุตรเป็น A อให้บุตรเป็น A มารดาอายุ36ก็เป็น36เท่ากับ 3a โอเคมารดาแม่36เท่ากับเป็นเห็นไหมเป็นคือเท่ากับ3เท่าของก็คือ3าคูณสเท่าของก็คือ3าคูนเนะคะก็จะได้เป็น36มหกเท่ากับสามเามเท่ากับสามารดามีอายุ36 A คืออะไร สามันทำอะไรอยู่มันคูณอยู่เราต้องการกําจัดนําอาหารกลายเป็น36หารด้วย3เท่ากับ a นะคะ3คูณอะไรได้36 3คูณ12 a คือ12บุตรมีอายุ12ปีนั่นเอต่อไปข้อ6แดงแดงมีอายุเป็น3เท่า สามส่วนห้าของเงินถ้าไม่คุณครูชอบพูดอายุแดงมีเงินสามส่วนห้าของเงินดำอะหมายนะข้อกนะแดงมีเงินสามส่วนห้าของเงินดำถ้าดำมีเงินสามร้อยบาทแดงจะมีเท่าไหร่ขอก็คือคูณก็เป็นสามส่วนห้าคูณด้วยสามร้อยตรงตัวเลยนะคะตรงตัวเลยตัดกันห้าร,รายได้ 3 0 5คูณหอันนี้เป็น1เนาะ5้คูณ60 6คูณ60คูณ3ได้6คูณ38ตอบอะไรข้อนี้ตอบ180บาทนั่นเองนะคะง่ายมากอย่าพินาข้อต่อไปข้อ7 3เท่าของเงินจำนวน1กับเงินอีก17บาทรวมกันเป็น98บาท เงินจำนวนนั้นเป็นเท่าไรสามเท่าให,ให้เงินจำนวนนั้นเป็นอะไรเป็นเอมั้น,นี่ให้เงินจำนวนนั้นเป็นเอมนะคะมั้น,นี่ต่อไปเขาบอกว่าสามเท่าของก็เป็นสามเอมแล้วก็กับอ e ีก็คือบวกสิบเจ็ดรวมกัน,เป,นเป็นก็คือเท่ากับเก้าสิบแปด โอ้โน่กำจัดอะไรก่อนนะคะยกมา 3m บวก17เท่ากับ918นะคะกำจัด17 17มันบวกอยู่เราก็นำไปลบกลายเป็น9 8ลบ17นะคะเหลือ 3m เท่ากับ9 8ลบ17เหลืออะไร8ลบ7เหลือ1 9ลบ1เหลือ8นะคะ3ม,มันทำอะไรอยู่ มันคูนอยู่เราก็นำไปหารก็จะเป็น m เ,เท่ากับ81่หารด้วย3ได้อะไร3คูณอะไรได้81 3 2เป็น6เหลือ21 3 7 21 m ม,มีค่าเท่ากับ27 m คือเงินจำนวนนั้นเพราะนั้นตอบข้ออะไรกอไก่27นั่นเองทันไหมคะ3เท่าของเงินจำนวนหนึ่ง3 m กับอีก17บวก17เท่ากับ20เท่ากับ98กําจัด17ก่อน17มันบวกเรานํามาลบต่อไปกําจัด3 3มันคูณเรานาํามาหารได้27ตอบ27นั่นเองข้อนี้ง่ายๆง่ายๆถ้าเราถ้าเราแก้สมการนด้แล้วทุกอย่างมันลงตัวหมดเลยโป๊ะโป๊โป๊โป๊ะหมดเลยนะคะเด็กๆข้อ8อภพิชาเก็บเงินในกระปุกอมสิน จำนวนหนึ่งโดยมีเหรียญ5้าบาทเป็น5เท่าของจำนวนเงินเหรียญ10บ,บาทซึ่งนับจำนวนจำนวนเหรียญทั้งหมดแล้วได้72เหรียญในกระปุกมีเหรียญสิบ,บาทกี่เหรียญโอ n โนให้เหรียญสิบ,บาทเป็นอะไรดีให้เหรียญ10บ,บาทเป็นบแล้วกัน ให้เหรียญ10บาทเป ah, mm ็น hmm. B เหรียญ10อ่าเหรียญ10มีมีบีอ้มันจะเหมือนเลขโเอาใหม่เอาใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแปลงซะก็แล้วเปลี่ยนแปลงซะก็แล้วให้ M เหมือนเดิมก็ได้เอะ M มันนี่เหรียญ10บาทเป็น M งั้นเหรียญ5บาทจะเป็นอะไรเหรียญ5บาทเขาบอกว่าจำนวนเหรียญ5บาทเป็น5เท่าของเหรียญ10แสดงว่า5 M ซึ่ง 10บวกหเท่ากับ72เพราะนั้นก็จะเท่ากับอะไรคะเอาใหม่ดีกว่าตัวแปรอยู่ทางซ้ายเพราะนั้นเบวกด้วย 5M เเท่ากับ72 M บวก5 M เป็นกี่ M M บวก5 M เป็นกี่เ 6M เก่งมาก 6M เท่ากับ72กำจัดห 6, 6มันคูนอยู่นำ6ไปหารได้72หารห หกคูณเลยได้เ2นะคะ12บ <M S 1> 12 M หกจ็สงเอ็มก็คือ12 M เอ็มคือเหรียญ10ในกระปุกมีเหรียญ10อยู่กี่เหรียญตอบ12เหรียญน,นั่นเอง12เหรียญน,นั่นเองเด็กๆเก่งมากเลยต่อไปข้อ9านะข้อ9 นั้งสือเล่มหนึ่งมี380หนะ้าอุ้มอ่านไปแล้ว3ส่วน19ของจำนวนหน้าทั้งหมดยังไม่ยังเหลือที่ยังไม่ได้อ่านอีกกี่หนะ้าข้อนี้คิดง่ายๆอ่านไปแล้วกี่หนะ้า3ส่วน19 ของจำนวนหน้าทั้งหมดงั้นยังไม่อาา่านเหลือเหลือยังไม่อ่านเท่าไหร่คะส่วนมีทั้งหมดเท่าไหร่19เพราะฉะนั้นก็จะเป็นทั้งหมดคือ19ส่วน19ลบด้วยลบด้วยอะไรลบด้วยที่อ่านแล้วคือ3ส่วน19 19ลบ3เหลือ16ส่วน19นั่นหมายความว่ายังไม่ได้อ่านคือ16ส่วน19ของอะไรคะ ของทั้งหมดนะคะของทั้งหมดนั่นเองของทั้งหมดเพราะฉะน,นั้นเพราะฉะน,นั้นข้อที่ยังไม่ได้อ่านก็จะต้องเป็นของทั้งหมดทั้งหมดคือมีกี่หนะ้า380หน้าเพราะนั้นเหลือที่ยังไม่ได้อ่านก็จะได้เป็น16ส่วน19ของคือคูณคูณด้วยทั้งหมดคือ380 ะะยังไม่ได้อ่านคือ16 019ของคือคูณทั้งหมดคือ380ตัดการเชื่อเจรื้อ19ตัดกับ380ได้19 1เป็น19 19อะไรได้2 380 19 2 19 2 3 8เนาะเป็น20 20คูณ16ได้อะไรคะเด็กๆ20คูณ16ได้2คูณ16ได้3 12แล้วเติม0แสดงว่า ยังไม่ได้อ่านอีกสา0ย,ยี่สิบหน้ามีไหมคะตอบข้อข้อควาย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 ทำไมอ่านหนังสือได้น้อยจังอ่ะเหลือไม่ได้อ่านตั้ง320หน้านะใหญ่อุ้มใหญ่อุ้มต่อไปข้อส0มาเป็นกรอนเชียมาเป็นกรอนเชียทิดาคนสวยช่วยเลี้ยงไก่ ลองนับไปไม่ทราบเป็นเท่าไรนะรู้แต่ว่าไก่ตายห้าตัวนายังเหลือไก่สิบห้าวิ่งราไปอยากจะทราบว่าไก่ในคอกไม่ย้อนหยกว่ามีมากเพียงไหนสมการข้อนี้ ทำง่ายได้ถ้าเข้าใจวิธีคิดไม่ผิดเอยเป็นยังไงคุณครูสุธิดาอ่านเสียงเพราะหรือเสียงเพี้ยนถ้าใครตอบเสียงเพราะเกรดสี่ลอยลอยมาเลยจ้าถ้าใครตอบเสียงเพี้ยนติดรอไปเลยจ้าดูไม่ลำเอียงดูเข้าข้างตัวเองข้อใดคือคำตอบจากกรอนบทนี้เรียนบอกว่า คุณครูคะลุงบุญจะตกใจกับเสียงครูคะ่ะอ่ะเธออ่านเองเลยถ้างั้นอีกที่หนึ่งที่ดาคนสวยช่วยเลี้ยงไก่ลองนับไปไม่ทราบเป็นเท่าไหร่นะยังไม่รู้มีเท่าไหร่รู้แต่ว่าไก่ตายห้าตัวนะเฮ้ยไก่ตายตายไก่ตายไปแล้วกี่ตัวไก่ตายไปแล้วกี่ตัวห้าตัวแล้วยังเหลือสิบห้าวิ่งร่าไปยังเหลือแสดงว่ายังไม่ตายยังวิ่งร่าฮาฉันไม่เจอฉันไม่เจอฉันไม่ตาย อีกสิบห้าตัวแสดงว่าเดิมมีไก่กี่ตัวเดิมมีไก่กี่ตัวยี่สิบตัวเก่งมากทำไมรู้ก็เอาสิบห้าคือตัวที่วิ่งตัวที่วิ่งตัวที่วิ่งบวกตัวที่อะไรบวกตัวที่ตายวิ่งสิบห้าบวกตายเท่าไหร่ห้าสิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบเพราะนั้นก็คือเท่าไหร่ยี่สิบตัวนั่นเอง จบแล้วเป็นยังไงคะจบชุดที่8แล้วเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนนะคะแล้วก็ทำข้อสอบควิชให้ได้เต็มทุกๆุกชุดเพื่อคะแนนของนักเรียนเพื่ออนาคตของนักเรียนนะคะ,ะนักเรียนถ้าเป็นชอบตัวเองก็คือนักเรียนสร้างตัวเองให้เป็นคนดีคนเก่งให้กับสังคมให้กับตัวนักเรียนเองให้กับครอบครัวแล้วก็ให้กับสังคมให้กับโรงเรียนนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเรา จะตั้งใจดูคลิปที่ครูตั้งใจทําเพื่อนักเรียนได้คะแนนเยอะๆนะคะสําหรับคลิปนี้คุณครูบ๊ายบาย